จะให้ผมนวดตรงไหนดีครับ
ฮะอะไรนะคะ
อ๋อ ผมหมายถึงว่าจะให้ผมนวดแบบไหนดีครับระหว่างนวดไทยหรือนวดน้ำมัน
อ๋อ นวดน้ำมันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เฮ้ยคุณจะทำอะไรอ่ะ
เออผมขอโทษจริงๆครับผมมองไม่เห็นนะครับ
มีอารมณ์ก็ไม่บอก ไหนถอดแว่นดูสิ อืม หน้าตาดีนะเนี่ย ไหนขอดูหุ่นหน่อยได้ไหม
มันจะดีเหรอครับ
ดีสิ
เอางั้นก็ได้ครับ แต่ ผมไม่มีซิกแพคนะครับมีแต่พุง
หุ่นก็ดีเหมือนกันนะ เข้ามาใกล้ๆสิ
เสร็จกู
โอ๊ย โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
มึงไม่ได้ตาบอดนี่ หลักฐานก็ชัดเจนอยู่แล้วมึงไม่ต้องมาแถเลยนะ
เฮ้ยอย่าถ่ายนะเว้ย
อ้าวเป็นไงบ้างครับคุณลูกค้าบริการดีไหมฮะ ร้องสะดังเจียว เออค่าบริการแบบ VIP 1,500 ครับ เฮ้ย มึงทำแบบนี้หมายความว่าไงวะฮะ
พนักงานมึงไม่ได้ตาบอดมันขืนใจกูกูจะแจ้งความ
อ้าวมึงพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะเว้ยพนักงานกูแม่งตาบอดทุกคนมีใบรับประกันด้วย แล้วมึงอ่ะเป็นคนเลือกโปรนี่เองไม่ใช่เหรอ ระวังนะถ้ามึงไปแจ้งความอ่ะเขาจะบอกว่าแจ้งความเท็จ
แต่มันขืนใจกูมึงต้องรับผิดชอบ
อ้าว มึงพูดอย่างนี้มึงจะเบี้ยวหัว ไอ้ก้าว มึงจับตัวมันไปสั่งสอนดิ แม่งจะได้ไม่มาเหยียบที่นี่
นี่แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรกับน้องสาวฉันไว้บ้างอะน้องสาวฉันนอนเสียสติอยู่ที่โรงพยาบาลอะก็เพราะพวกแกทำเรื่องเลวๆแบบนี้ไงถ้าวันนี้อะฉันไม่มาเองอะฉันก็ไม่ได้หลักฐานพวกนี้หรอกเตรียมไปนอนในตารางได้เลยฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
แล้วไงวะลูกพี่กูเส้นใหญ่เว้ยลูกพี่กูไม่กลัวมึงหรอก
ปล่อยมึงปล่อยกูดิวะ
พี่แฟรงค์ ทำไมเป็นเงี้ยครับ
อย่าให้กูรอดไปได้นะมึงกูไม่ปล่อยพวกมึงไว้แน่
จับมันไปเลยค่ะคุณเจ้าหน้าที่ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แกก็ด้วยคน
เอ้ย พี่แฟรงค์พี่ ไอ้ แฟรงค์ช่วยผมด้วยพี่